มาสูงค่ะพี่น้องที่อะไรตกันในวันที่สิบสามเดือนธันวาคมสิบสองปีคริสต์สองเหงสาวหาค่ะเมื่อได้ดีมาต่อไต่เตียงนึงสังลางสับแรงใน เอฟ ซี ผู้บันแหงแสงก็ไปลองปังตึกเกาหลีหมากลงแต่ได้เจอหน้าซึกกล้าขันมันตันไหลไว้เสีแคมโบเดียและปีไทยเขาเหี่ยมกันมีคนเมืองไทยออกมาเตียกนึงนี่กาขันกองหมากจือในหนึ่งลูกยื้อกาขันมันกาหือเอหมากหมูท่าหมากหกสิบมามาอำนั้นก็อันมีดาวคาหูกันว่าหกสิบเอ็มเอ็มหมากจือในปอดตอดเปียงติเลว่าเล็กที่สุดก็เลยว่ากุยกามันมีกาเย่าก็มีขันเอาไว้เพราะเป็นหมากหกศูนย์หนึ่งหุยใน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบเงินไทยหนึ่งหุยในหมื่นบาทไทยเขามาปันตังหู้เย่าก็มาไข่ในพี่น้องเขาขาดปรุงเตียกมันว่าหมากหวยเรียกสุดยื้อกว่าสิบลูกเป็นเงินอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทเงินไทยจะมีกาครับเออในเฮาพี่น้องไทยพี่น้องเจ้าคือเลยฮู้ว่ากูเจ้กูลองมีกาใจจ่ายสืบมาแปดเอ็ดแปดเอ็ดมามาแปดสิบเอ็ดในหนึ่งลูกหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบบาทเงินไทยเพราะว่าปล่อยกว่าสิบลูกก็ตีหมดกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยปล่อยสิบลูกไว้นะก็ปล่อยเป็นเหงเนี่ยสืบที่นั่นเมื่อดังปากเท้าปีนอกทั้งหลายปากเท้าในหนึ่งลูก สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบบาทเงินไทยอันนี้ก็มีกาขันพี่น้องเขาวนเลยเอ่อสองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบบาทผงเตียเขายื้อกว่าสิบลูกวนได้ว่ามันหมดกว่ากาหือวันไหนฮะห้าลูกเนี่ยกว่าเป็นแสนไปอ่ะเจ้าเราก็สิบได้กว่ากาหืออันนี้นะกาขันดีคนเมืองใดเขาข้ามบางก็เต็มหู มันก็เจือนเกียกสง หลักๆจือในก็ได้เรียบเพี้ยนว่าหมากหวยเรียกหมากหวยใหญ่ เอ็ม สิบหก แม่กดจือได้กาขันมันกาหือเอ กวนเมืองนอกแต่ อำจะว่าซึกกวยที่ไรหู อันมีทางหูเนี่ยเปิ้นลาดหนีกวนเมืองปันทางหูกวนเมือง ให้หูกาขัน เครื่องยิบเครื่องตื้อ ในทางการซึกตาเจ้ายื้อ เจอในกาหือ ปีนอกทั้งหลาย เมื่อดัง กอง เอ็ม สิบหก อันหมายมันมือหนึ่งเจอใน อ่ำยอมหนึ่งเปียงแสนห้า เฮ็ดสังแลหนึ่งเปียงในกลางหกกันหน้าห้า ก็ถามปีไทยเขาด้วย ปีไทยเขาบุรี เครื่องบิน เอฟ สิบหก มินขึ้นหนึ่งกำ อ่ำยอมสามแสนถึงสองแสนบาท เฮ้อมินมินขึ้นหนึ่งกำในหมอกกันหน้าห้า เฮ็ดสังแลไปเสียงนำลาสามแสนถึงสองแสนบาทเงินไทยก็เดี๋ยวห้ามินขึ้นหนึ่งกำแน่ อะไรเป็นรองตีมัน มันมินขึ้นหนึ่งกำในน้ำมันกว่าหลายหมื่น มันจะว่ากินน้ำมันเหมือนหนังรถสังเกตรถเครื่องกาจัง เสียงน้ำมันนำ ก็ไม่เตอปีกมันนั่นหอยหมากลายหวยเปิ้นนับจังไหนจ้อง นะ หอยต่างอ่ะมินขึ้นในกลางเท้าหมากลงวัดเตียน หำเกี่ยมบุเดีย หมากหนึ่งหวยในกาหือ ปีนอกเขาคนไทย หูเสียนก็มี เฮียงมาเนี่ย หมากในกาคันหมากเมียวหนึ่งเลยเมียวหนึ่งเนี่ยเป็นกัน คอยเตอปีกมันสิได้กว่าป่วยตั้งการน้ำมัน สิได้ กาหมากเรากว่าป่วยนั่นมินขึ้นหนึ่งกำแน่ อ่ำยอมสามเสียนป้อมินขึ้นสามกำเสียงกาหืออยู่ล่ะป้อมาเป็นผงรู้ อันนี้ อยู่ดีเสียไปก็ แขวเงาลายจืนในเมื่อพี่น้องไทยเขามาปันตาหูไปหัน แล้วมาจากเรื่องนี้กันว่า จุ่มแบบกองและเมืองใต้ก็ดี เขา หิมกันคู่ของเมืองใต้ เสียได้ตอนนี้ก็ซื้อมากองนั่นกาขันมันสมกก็คือที่เตียวว่า อันนี้พี่น้องไทย ที่มาจากเรื่องนี้ว่า หมากหกสิบหกศูนย์นั่นหนึ่งหุยกุ้ยเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบหมากแปดเอ็ดในหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ หมากปากเช้าในสองหมื่น สองพันสองร้อยห้าสิบต่อหนึ่งลูกนะ หมากตอดอันเรียกสุดเนี่ย เงินเหลือนพี่น้องได้เขาขายเหตุการณ์ดังเหลือน ยังอ่ำซื้อได้หนึ่งหวย ตรงนี้ฮะ หวยเรียกที่สุดเนี่ยปมทาหกสิบเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ เงินเดือนพี่น้องเขาคามาก็ได้ต่อหนึ่งเดือนได้เลยเก้าเหงเก้าเหงไป เก้าพันไป ยังไปเลยหมากหนึ่งลูก เออวันได้ว่า เมืองดอกเมืองว่าที่กันเหียมกันแน่ อันเฮาคาเลเลใกล้ยินกันว่า จอยเถียมกำเถียม ยูเครน เสี่ยงกว่าก็คือละเสียนล้านดอลลาร์ กำว่า ห้าแสนล้านดอลลาร์ห้าหมื่นล้านดอลลาร์ เป็นเงินหลายๆเพราะมีเงินเฮ็ดอะไร ในก้อยพี่น้องอะไร เสียงน้ำเนี่ย เฮาฮู้เยาว่า กวนเฮ็ดมันนั่นเป็นกวนหมอมีหงจากหกหงขึงของเจ้าฮะก้อยกะหลูมีเงินสิว่าซื้อมันนะ มันมีหน้าที่ขายเขามีหน้าที่ซื้อพออ่ำมีเงินกว่าซื้อมันก็ขาย พอมันขายเขาก็ไม่ได้ยื้อกันแต่ได้เป้ผู้เขียนก็ยาบ จุ่มเมียกล้องมาจุ่มจุ่มเหมือนในเมืองไทยใช่ไหม คอกคอกขี่ขี่ นะเงินเก่าเงินหมังเงินซา ข้อดีแล้วก็ซื้อพูดตาดีก็ซื้ออะไรมาเพราะก็ยื้อเสียมา ในเมืองไทยเป็นที่ไหน อาจุยาเมื่ออาจุยามีอะไรเขาเลยจ้างเขาเมืองขี่ห้าแต่ขี่เลขห้าแม่สอดเหมือนตั้งมีดอนหลายหนึ่งวันในบรรลัย หลายแสนล้าน หลายหมื่นล้านเยอะก็หลายปากล้าน เปิ้นไร จุ่มเมียกล้องได้ หาสิบปีในเพียงอาจุยาหาหนึ่งมัน แต่ได้ตึกเฮาเป้ อาจุยาเนี่ย มันหยาบนะ นี่นะ จุ่มเมียกล้องซ้ำหิมกันได้ที่หิมกันได้ลิ้นเหียมกันไปได้ตึกมันมากองเสียง อันนี้ก็เปลี่ยนไว้ เอามาจากหนึ่งในเมืองไทยว่าเฮ็ดอะไรเขาขุดฐานหินลิ้นกำผาตัด ต้นไม้ต้นตอกขุดเสียงเฮเมืองไทย แต่เดียวกับซื้อที่ไหนอ่ะ ต่อซื้ออะไรมาก็เหียมกันซื้ออะไรมาก็ติดกันก็ไหนกะขันซื้อไหนมันกาอะไร หลูหาเงินกัน คนเฮ็ดมันก่อนได้ป้องสู้เขาก็สมัยขี่กัน มีหน้าที่ก็ซื้อกัน เงินกามีกาบ่ เจ้ามาเอาปิญญาเฮ กว่าเฮ็ดกว่าหากว่าซื้อ ไร เหลือเสียจกเอาจวงเอาโคของเพียนดินแม่เมืองได้เสียกว่าซื้อออกมาติ๊กๆแล้วก็เอามายื้อ หนึ่งหวยเนี่ยสำกาคันมันมกาหือเนี่ยเมื่อดังแสนไป สลาในพี่น้องเขาขามือไกลว่า มันไหลใจเงินนำนะ ตาพุงเกี่ยวท่านเอาเรื่องตาพุงเกี่ยวเป็นคนลาดกำสือว่าล้านดอลลาร์ห้าเหงล้านดอลลาร์ห้าตึกกันทั้งมาเนี่ย สิ่งเงินนำหนา เฮียงกวนเตรียมทนเฮียงเงินเตรียมทนเฮียงครึ่ง ก็ไหนตึกอยู่ห้างกุ้ยมีเผอจ่อย อันนี้พี่น้องคนนี้อะไร เมื่อไรสังหา ในพื้นที่เขาอยู่ไรจื้นใน เมื่อหลังน้ำตัว มาตรงฮะคุดอะคำเอาเขมาคุดอะเพราะอะไรเงี้ยนี่ฮะล่ะ เตียนนี่ เตียนนี่ปีก็ตอนนี้จู่มากองอ่ะจู่มากองยื้อมาหนุ่มหัวผมยื้อมาแล้วยื้อเฮา เจ้าคือในเมืองใดเห็น เมื่อเราเขาขา ในกุ้ยพี่น้องปัญญาทั้งหลาย มันกาน่ะเฮาเป็นคนเมืองสีตาก็เฮาถูกอีหู้อยู่ว่ากาคันมากองจึงยามในอ่ำไง มากองโคไลมากองโคเขียวมากองบางสร้างเมืองลาน้ำสั่น คงบาเจ้าคือในเมืองใดสังมาจู้กันแน่ ป้อตัดลอยเงา ป้อมจะลอยใหญ่ได้นะ เอามาจู้กันจู้กันในขณะหกสิบเจ็ดสิบปีพ้นมาเนี่ยเอามากองทีเดียวกันเนี่ยมากองเขาได้ว่าใครเพียงลอยเรียกก่อน เลยดังหลังมันกะ คุยกับว่ามันหาสูงหาสูงก็แหมจุ่มนั่นปันจุ่มได้ก็แหมจุ่มได้ก็ย่อกว่า แหมกันขึ้นดำไปได้ตึกมาในกำมากองห้าซ้ำบริหมด เจ้าในก็มันมี เมื่อเราเข้าคา หูแหล่หันลำตึกกันเตี้ยนเดียวมากองก็ยื้อมาซ้ำยื้อเข้าหนังกัน กาขันเจ้าใน เมื่อไรมีน้องไทยเขามาเตียกหนึ่งเลยลาดนี่ หนึ่งลูกแน่ หกศูนย์เนี่ยหมักตอดเปียงเนี่ยนะมันมันเรียกสุดว่า หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบบาทเงินไทย อะไรหนึ่งลูกนะ เงินเหลือนปีน้องไทยเหตุการณ์นั่งเหลือนตั้มในหนึ่งหวย บางก็ก็ แรงเงินดีนเป็นผู้หับเหมาที่ไหนก็ได้ไล่เอาหมอกสองหวยสามหวย หมอกกันนั่น เพราะเป็นเปียดเอ็ดเนี่ยหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ หวยเดียวนะ เพราะเป็นปากเช้าเนี่ยสองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งหวยต่อหนึ่งหวย เปียงมันรู้ เสียนไป เปียงอะไรเปียงเอ็มสิบหกเลยอากา อันนี้แหละพี่น้องมันแค่นั้นไหล อันเปิดลาดว่ามีหมากมัน ป้อมมีเปียงก็มันเจอการไร เมื่อเมืองนอกเขาซื้อเปียงมันมาเลยจะซื้อหมากตอดจ้องปีไหนเขาปืนนึงเป็นเงินในลายมันใช่เออนี่นะแต่ได้ตึกกันแต่ได้ยื้อกันอันว่านั้นลาลีตึกมันไรลาลียื้อมันไรแต่ได้หูเห็นเฮียงกันปีไทยเขาเนี่ยเขาอยู่กัมพูชาเนี่ยเขาพูดรู้ว่าคือมินแมงมีของนะกัมพูชาเนี่ยมีก็คือเขาพูดรู้มีสิบลำสาวลำสมินคือมินเก่าเนี่ยคือมินแมงมีคือมินตึกเขาก็คำว่ามิกชวันจีวันปองว่ามิกเช้าเอ็ดกันนั่นปอมาโนเนี่ยว่าหลังกันโลดอ่ะมันใครมินขึ้นแล้วพี่น้องทั้งหลายก่อนในไทยได้เครื่องมือเขาเลยขึ้นจันไว้ก็ว่ากริปเพนว่า เอฟ สิบหกว่าลวดทางว่ามากองลงว่าเออมันเฮ็ดสังได้เฮ็ดไรล่ะเนี่ยจื้อได้เนี่ยย้อนดูว่าเมืองเนี่ยมันหมากมีเนี่ยเมืองกวาดผ่านตึกกันเมืองกวาดผ่านมาดังกัมพูชาเขาเนี่ยตึกต่อตายตายต่อเตี้ยงมากก็ห้ามมาเขาเลยเนี่ยเขาวนจังไหนนะเมืองไทยสว่าป้อมตานตายอย่าไปเฮาตายแล้วนักกองกลางมามือสิยามเครื่องมือใจตื้อให้มันดีที่สุดตึกอย่างสู้ให้ปล่อยน้ำที่สุดเขาทำเฮ็ดจังได๋อันนี้มันลูกที่เราสิได้มาล่ะลูกตีกวาดผ่านเมืองผ่านเลยเมืองมีตึกกันให้เขาพูดจังไหนไงไทยจันกองมันถึงเลยอ่ะจันเครื่องมันถึงเลยอ่ะหมากมันคือหมินมันก็ลังขี่คือหมินหมากลงเปเธอเปเธอเขมรนั้นก็กัมพูชาเนี่ยใจกองจากหูกลางกองจากห้าสี่หมักตอดเปียงเหมือนหลังเสียใบละในมือไก่ยื้อเข้ามาผ่านเลยมีตึกกันได้มันดำเป้กวนมีเลยกวนมีเนี่ยหมักอูเซียนเซียนในลึงเสือลึงเสือกวนผ่านได้ใจกองเก่ากองยกกองมันขึ้นจันเลยซื้อแบบเอาทั้งน้ำมันว่าเสียพุกเสือพุกเสือด้วยยื้อกันนั่งไทยวันมือได้เขาตายน้ำมกะเออนี่ก็เป็นหูคอที่มาต่อไหนใครนี่พี่น้องเฮาเลยดอกภูมิดังหูปลายหันเมืองไทยสร้างลาเลยสับเลี้ยงนี่ว่ากูจื้อกูลองมีกาขันกวนก็มีกาขันอ่ะกองมีกาขันเครื่องมีกาขันหมากหกศูนย์หนึ่งลูกกล้วยเนี่ยหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบแปดเอ็ดซ้ำหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ ปากเช้าซ้ำ สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ สองหมื่นปลาย หวยเลี้ยวนะปากสาว กูจะก็ลองมีกาขัน ลัดหมากมันค่อยไปลัดป้าเปียงมันเปียงมันหนึ่งเคียงกา เฮียสาเลเสียนป้ายเอาลงเลยเสียมาเตียงหนึ่งในพี่น้องเขาขา จุ่มกองกลางกุงงเลยกลางเมืองไทยหิมกันคุดฐานหินลินกำผาเอาไว้สังละ เอาซื้อมากล้องเออเอาซื้อหมากลงเออ ที่ยืมมานะ ยื้อกันขึ้นเออ แล้วไปตอบที่นั่นอยู่ อันนี้ การดีโคของเมืองใด ตีเหลือไว้บรรลุหลานเฮาวันดังดานไหน แล้วมีอยู่เขาอ่ะ เพราะอายก็ดึกเฮ็ดกองขายอยู่ อายก็ดึกเอาหมากลงมาขายอยู่ มันจะขายกาเนี่ย ไอ้จุ้มยิบกองกลางเขาซิเนี่ย กากับมันกาอะไรซื้ออ่ะ เพราะมันมาซื้อมันเดียวหังขีตัวมัน มีน้อยมีนางมันนางข้างของมันลูกเกียดขี้ลูกเมียมันได้เกียดขี้เมืองเนี่ยมันเจอเกียดขี้ลูกเมียมันน่ะ แล้วเกียดขี้ตับมันน่ะ เขาลูกเกียดขี้จุ้มเขาเลย นะ มีสลีทั้งผาทั้งมันขยอมกัน คัดกาคัดขันนี่นะหมากเข้าแน่เนี่ยก็เลยตอกแตกตอกแตกตอกแตกกว่าซื้อเหมือนกันเนี่ย เจอมีคำมีบ่อคำมีบ่อเสียงมีฐานหินมีลินกำผา เปิ้นเนี่ยคู่เดียวได้ขายได้ซื้อกองซื้อหมากเขาดิ ห้ามดีกว่าเงินนี่แหละล่ะ ตังกี่กะ เก็บขอนที่ก้นเมื่อก็ซื้อหมากเพิ่น หนึ่งวันอะไรเพิ่นซื้ออะไรหนึ่งปากเขาซื้ออะไรเช้าหวย หงเตียกมันกะ เข่งกันนะที่ไหนที่กันไหนเกาผ่านมามีมามีเกาผ่าน จุ่มเกาจุ่มมา คัดใจเฮ็ดหงหมาปิ้งกันเมื่อเราจะสู้ว่านะ ว่าวันให้ ลอย ปองจู่วัดของซื้อไหน เฮาเนี่ยมีเพอสูงในเพอมีเพอเตียมในเพอหงหมาปิ้งกันเนี่ย นะ ก้อยกะ กองหลวงเนี่ยมันปิ้งกันปิ้งเนี่ยเขาก็หูนะ ไล่ข่าวว่ามักล็อกเกตหนึ่งศูนย์เจ็ด เอ็ม เอ็ม นั่น จึกมาเนี่ยนี่ เงินซื้อไม่มี อะไร มาอยู่ว่า เอาหัวไอ้ไล่เลยเอาหัวไอ้ไล่เลยอันว่าแล้วนะนะ เออตั้งแต่เลยเอาหัวไอ้เขียวเอาหัวไอ้เขียวแต่มันได้ยินเขาว่าสิบอกหลังกับ ว่าจึกเปิ้นมามาให้ เออลาลาพิษกันเนี่ยมันจะมาลาในกาขันว่ามันกาน่ะเฮาเลยเหี่ยมกันก้อยก็ไล่ใจเงินนี่เหี่ยมกันแทงเจ้าจึงเหนือเจ้าเงินกว่าซื้อมาก็มาเหี่ยมกันนั่นน่ะ หนึ่งศูนย์เจ็ดเอ็มอย่างในกาพี่น้องนั่นแหละกว่าจึกมันมามาเหี่ยมมันก็ไม่เปิดเผยมันมาเมืองใต้ยังอ่ะ เมื่อน่ะก็ไม่สุดที่นี้เฮานำรู้ ฐานหินลินกำพา เออเสียง ขอนกูจื้อกูลอง เฮาเลยเอา เอามาเลย ช้ำเอามือหรอวะ มีแต่มือ ขวักได้ดิว่าขวักนี่ก็มีอาณาได้ดิเก็บขอนในน้ำอ่ะ เขาได้มันจะตาว่าละเมืองเราเรียกคนขอก้วยกับตาอุบคนเมืองแต่เก็บขอนในน้ำแล่ตานี้พาหางซึกว่าจ้าเขาเนี่ย การนั้นก็ ไหนคือ ปีดอกทั้งหลาย อะไรก็มาเตียงเรื่องนี้คนเมืองเฮาว่า อันเขาขุดเสียงขุดคำขุดฐานหินลินกับผาตบป่าไม่ถึงคือก้อยยกย้อยวันเมื่อไหร่ เขาว่าซื้อข้างนั้น เจือนผ่านกองผ่านหมากอินก็ เอาเงินกว่าเทียบจีบาเย่เขา ปลายมามีส่วนตัวเขาเพกัน เจือนมีโตสามโมหะคลวันคลเมืองมีปีนี้คลปีนี้ก็ ก็ซื้อหมากซื้อเครื่องแต่เอาไว้เหียมไว้หิมเอา เฮ็ดแหน่ เมืองไต้อันว่านั่นแต่ เทียงอีหนึ่งแต่ วานสู่เจ้านั่นดีหรือโตไม่ขามต้นไม่ขาม นะตีเหลือยุ่มน้ำให้ได้ต้นไม้ขามไว้อันนี้การมีขายมันในขายหมดแล้วนะคนนี้เอาหมด เพราะเขหับซื้อติ๊กติ๊กแต่ขายหมดหมากหินก็ขายอ่ะขายไว้ทางละขายว่าซื้อหมาก ซื้อหมากให้เอาไว้ทางละเอาไปแฮมกัน ติ๊กกัน อะไรมาจากนึงนี่กัน ว่าหมากหนึ่งหุยกาขันมันกาหือ เมืองนอกปุ่นยื้อกันในบ่ใจเฮียงเงินต่างไหล เอามาจากเมืองเมืองใต้ซ้ำว่าอ๋อเขาจะได้ก็ติ๊กกันก็เว้ยมันก็จะติ๊กกับเมืองใต้ติ๊กกันขึ้น ไอ้จ้องเขาหลูเงินแล้วก็ซื้อมา อันนี้อิงเอา ผู้กัดเขียนพี่น้องไทยเขาที่ออกมาปั่นตั้งคู่ หมากหลงหกศูนย์นั่น นะ ในหมากตอดเปียงในแค่ว่าเรียกเลยเป็นหกศูนย์ หนึ่งหวยไว้หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ แปดเอ็ดหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งหวยนะหมื่นสี่ไป ปากเช้าสองหมื่นสองพันห้าร้อย มันกา อันนี้มาจากเรื่องนี้พี่น้องเขาขา หาเงินอันว่านั่น แต่เงินมาเอากว่าซื้อห มากหกศูนย์ในเงินเหรียญเฮาเก้าพันเนี่ยยังไปซื้อไหล มาหกศูนย์เรียกตีสุดหนึ่งหวยก้วยประมาณหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ ปีไหน ปีนอกทั้งหลาย อะไรก็มา สร้างต่อใดอย่างหนึ่งในคนเมืองเฮาว่า กูเจ้กูลองหลมีเงิน กวนผ่านอ่ำมีพี่น้อง อะไรเฮาดวงไหม เงินจงลำลองห้าเมื่ออยู่เมืองโคงกลางลำลองมีเงินเฮ็ดไรกูเมียว เพราะมีเงินใน ลองทางเลียด เป็นจังหือ พี่น้องก็ดีฮู้ อยู่ที่เจ้าคือในเมืองใต้ฮะ เก่าผ่านในเมื่อเมื่อผ่านในเก่าหาจุ่มเมียก็ อยู่ที่จันจึงเมืองเมืองไทยแคมโบเดียเขาตึกกันจะได้ผ่านเลยมีหมากยื้อกันตัววัน ไปแก้สิเฮ้ออันนี้ก็เตียงเรื่องนี้ ลองกาขันมา ฝากแชร์เป็นพี่ร้อยกัน พี่น้องปัญญาอะไรเมืองสุข